นิโคลัส มิคเคลสันทำได้เป็นนักเตะทีมชาติไทยคนที่ สาม ที่ได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาสอง ลีกรองของเยอรมัน หลังจากเมื่อเดือนเศษๆที่ผ่านมา นิโคลัส มิคเคลสันได้ย้ายจาก โอ บี โอเดนเซ่ทีมจากลีกรองของเดนมาร์กพาเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้ แล้วก็ย้ายมาที่ลีกรองของเยอรมันที่ เอส วี เอลเวสแบกถึงแม้ว่าช่วงปรีซีซั่นจะได้ลงสนามบ้าง แต่พอเปิดฤดูกาลจริงๆเนี่ยลงเล่นมาแล้ว สอง เกมก็ไม่ได้ลงเลยรวมถึงบอลถ้วยอีกรายการหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ลงเหมือนกัน แต่เกมนี้เขามาแล้วถึงแม้จะเป็นตัวสำรองลงในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด แทนกุนเทอร์ที่เป็นแบ็กซ้าย แต่ก็นับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยได้ เป็นนักเตะคนที่ สาม ของประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยที่ลงเล่นในลีกรองของเยอรมัน ตามหลังพี่เฮงวิทยาเหล่าหกุลที่เคยเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินแล้วก็ซาร์บรึคเคนและมานูเอลทอมเบียที่เคยเล่น เอฟ ซี เนิร์นแบร์กในปี สองพันสิบสี่-สิบห้า ให้กำลังใจมิคเคลสันกันครับ หลังจากที่ต้องปรับตัวนะ ย้ายประเทศเปลี่ยนภาษารวมถึงเปลี่ยนตำแหน่งจากแบ็คขวาเป็นแบ็คซ้ายเต็มตัวแล้ว หลังจากเล่นแบ็คซ้ายกับสโมสรเก่า โอ บี โอเดนเซ่มาสักพักหนึ่งนะ น่าจะเห็นตำแหน่งแบ็คซ้ายยาวๆ รวมถึงกับทีมชาติไทยใน Kings Cup เดือนกันยายนนี้ด้วย ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ตอนนี้เรามีนักเตะทีมชาติไทยที่เล่นอยู่ในลีกเยอรมันเป็นของตัวเองแล้ว ขอบคุณครับนิโคลัสมิคเคลสัน